ถึงกับน้ำตาซึม พีชานนท์เล่าความประทับใจของเรซซิ่งเรียกพ่อครั้งแรก มีโมเมนต์หวานอย่างต่อเนื่องสำหรับคู่ของนักแสดงสาวพิธีกรชื่อดังอย่างแพทณปภากับหวานใจหนุ่มรุ่นน้องพีชานนท์ที่มีอายุห่างกันถึง สิบสี่ ปี แม้ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเลิกกันแต่ก็ปรับความเข้าใจกันแล้ว ซึ่งงานนี้หลายคนต่างพากันอิจฉาสาวแพทค่ะที่มีหวานใจหนุ่มดูแลดี แถมลูกชายน้องเรซซิ่งก็รักมากขึ้นถึงขั้นเรียกว่าพ่อแล้วด้วยค่ะล่าสุดหนุ่มพีได้เล่าเหตุการณ์ที่น้องเรซซิ่งเรียกตัวเองว่าพ่อครั้งแรก ทำเอาเจ้าตัวนั้นถึงกับน้ำตาซึมกันเลยทีเดียวค่ะ โดยหนุ่มพีได้เล่าว่าวันนั้นจำได้เลยบนรถ ครั้งแรกที่เขาเรียกวันนั้นไปรับที่โรงเรียนกับแพท แล้วเขาก็มีแบบฝึกหัดที่ทำให้มีรูปพ่อแม่ลูก แต่คำข่าวล่างรูปตรงกับพ่อ เขาเขียนว่าน้าพีตรงรูปแม่เขาก็เขียนข้างล่างว่าแม่แพทและลูกเรซซิ่งพอขึ้นรถมาเขาก็เอาให้ดูและพูดว่าพ่อดูสิหนูระบายตัวพ่อเป็นสีดำ เพราะพ่อนั้นตัวดำค่ะ